กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Qualcomm เปิดตัว Snapdragon X60 ชิปโมเด็มรุ่นที่ 3 ที่รองรับ 5G และเล็กกว่าเดิม Qualcomm ผู้ผลิตชิปในมือถือชื่อดังเผยโฉม Snapdragon X60 ที่ออกมาต่อยอดในรุ่น X50 และ X55 โดยมีจุดเด่นต่างมากมายรวมถึงความครอบคลุมทุกด้านนั่นเอง ชิปโมเด็มดังกล่าวรองรับเทคโนโลยีทั้งรูปแบบของคลื่น mmWave Sub 6 GHz Low Band รูปแบบการสื่อสารทั้ง FDD และ TDD รวมถึงรูปแบบการติดตั้งเช่น SA หรือ NSA เมื่อรองรับขนาดนี้ก็ทำให้รู้ว่าความเร็วของชิปโมเด็มรุ่นนี้จะตอบสนองได้ดีกว่าเดิม ซึ่งเป็นไปตามเทรนด์ที่ Qualcomm ได้เปิดเผยให้ผู้ให้บริการทั่วโลกจะวางเครือข่าย 5G ในแบบ NSA เพื่อให้ 4G เป็นตัวนำก่อนจะเปลี่ยนเป็น SA ในอนาคต ดังนั้นชิป Snapdragon X60 จะช่วยตอบโจทย์ได้มาก และมีขนาด 5 นาโนเมตร ทำให้ประหยัดไฟ ซึ่งชิปดังกล่าวจะเริ่มผลิตและออกจำหน่ายให้กับผู้ผลิตมือถือในไตรมาสแรกในช่วงปี 2021 นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ